สวัสดีค่ะ Topsibian มนุษย์เราถือกำเนิดบนโลกเรามาช้านาน หลังจากเวลาผ่านไปเป็นร้อยเป็นพันปี สิ่งที่พวกเขาเคยสร้างเอาไว้ จึงแปรสภาพเป็นของโบราณ พร้อมกับทิ้งปริศนาไว้ให้คนรุ่นหลังหาคำตอบกันเอาเอง ว่ามีเพื่ออะไร ขณะที่บางอย่างก็ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะทำได้เอง ถ้าอยากรู้ว่าลึกลับซับซ้อนกันขนาดไหน ไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ หินเบนเบน ในตำนานอียิปต์โบราณ หินสูงฐานสี่เหลี่ยม และยอดเรียวแหลม เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกเล่าขานถึงที่มาไว้อย่างน่าเหลือเชื่อ ว่ากันว่ามันเคยวางอยู่บนยอดของพีระมิดของฟาโรห์อาเมเนมเฮตที่สามถูกสร้างขึ้นโดยเทพอาตุม เพื่อให้เป็นตัวแทนวัฏจักรของมนุษย์ ขณะที่สัญลักษณ์ของฟีนิกซ์บนหินนั้น สื่อถึงการฟื้นคืนชีพและเกิดใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับคำว่าเบน ที่หมายถึงการปฏิสนธิในภาษาอียิปต์โบราณ เลยทำให้หลายคนเชื่อว่าหินนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถให้ชีวิตและสร้างพลังลึกลับให้กับคนรอบข้างได้ด้วย นักวิชาการยุคใหม่กลับให้ความเห็นว่า จริงๆ แล้วหินเบนเบนน่าจะเป็นหินอุกกาบาตสีดำมากกว่า นั่นก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า แท้จริงแล้วที่มาที่ไป มาจากไหนกันแน่ จะให้ไปอัญเชิญผู้สร้างก็คงไม่ work แน่ๆ แต่หากดูจากสถานที่สถิตของมันแล้ว นั่นหมายถึงความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพบูชาของผู้คนเป็นอย่างดี สิ่งประดิษฐ์ลึกลับจากเรือโรชวิก การเดินเรือในอดีตไม่ได้ทันสมัยเหมือนตอนนี้ จึงทำให้หลายลำดวงซวย และอับปางลงในทะเลมากมาย ซึ่งเรือโรดวิกของบริษัทดัตอีสต์อินเดียก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ล่มจมลงสู่ใต้ทะเล ราวๆปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หลังจากนักโบราณคดีไปสำรวจและกู้ซากแถวๆหาดกูดวินในอังกฤษ พบว่าในนั้นมีทั้งสินค้าเหรียญเงินและทองมากมาย แต่พอเจอสิ่งประดิษฐ์ดีไซน์เป็นแท่งก่อติดกันเป็นแผง ก็ถึงกับงงว่าเจ้านี่มันคืออะไร แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จากความอยากเผือกระดับสิบของมนุษย์เรา เลยทำให้สถาบันประวัติศาสตร์อังกฤษ ร่วมกับมูลนิธิวูฟสัน พัฒนาอุปกรณ์เอ็กซเรย์พลังงานความละเอียดสูง เพื่อวิเคราะห์เจ้านี่โดยเฉพาะ แม้ตอนนี้จะยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบ เชื่อว่าอีกไม่นาน เราจะได้คำตอบกันแล้วค่ะ แท่นหินถวายเทพเจ้า การบูชาเทพเจ้าของชาวอียิปต์โบราณ ทุกทีจะต้องมีการสร้างแท่นบูชาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน อย่างแท่นหินปูนทรงกลมอายุ สองพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบเก้า เซนติเมตร นี่น่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะบนนั้นปรากฏภาพนูนต่ำสัญลักษณ์ของเฮเทปพาดผ่านตรงกลาง ด้านข้างสลักเป็นหลุมสองหลุม ด้านล่างเป็นภาพแทนเจกันกับเหยือกน้ำ ส่วนบนสุดมีหลุมเรียงกันเจ็ดหลุม ซึ่งตรงด้านขวาแสดงสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นของถวายให้เทพเจ้าองค์ไหน และมีการแบ่งตารางที่แต่ละช่องเป็นชื่อสิ่งของถวายต่างๆรวม เก้าสิบ ช่อง นอกจากนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครหรือฟาโรห์องค์ไหนเป็นผู้สร้าง เพื่อบูชาเทพองค์ไหนเป็นพิเศษ เอ๊ะ หรือว่าที่แบ่งๆออกมาเป็นช่อง บางทีอาจจะเป็นต้นแบบเมนูการถวายเครื่องบูชาก็ได้ หินดำในวิหารกะบะ สิ่งหนึ่งที่ชาวมุสลิมปฏิบัติกันในพิธีฮัจญ์คือการสัมผัสหรือจูบหินสีดำที่ถูกครอบไว้ด้วยกรอบเงินตรงมุมด้านตะวันออกของลูกบาศก์กะบะบริเวณใจกลางมัสยิดใหญ่แห่งเมกกะ โดยมีความเชื่อว่าเทวดากาเบรียลเป็นผู้นำหินนี้มาจากสวรรค์และมอบให้อับราฮัมเมื่อราวๆหกร้อยห้าสิบปีก่อนคริสต์ศักราช เดิมทีตัวหินที่ได้มานั้นมีสีขาวบริสุทธิ์ แต่หลังจากโดนมลทินและความบาปของมนุษย์แปดเปื้อนเข้าเลยทำให้หินกลายเป็นสีดำอย่างที่เห็นทุกวันนี้ อย่างที่รู้ว่าความเชื่อกับวิทยาศาสตร์มักจะไปด้วยกันไม่ค่อยได้ เพราะทางทฤษฎีกล่าวไว้ว่าแท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงหินอุกกาบาตจากนอกโลก ทว่าด้วยเหตุผลทางศาสนาเลยไม่สามารถนำมาพิสูจน์หาข้อเท็จจริงได้ จึงยังคงเชื่อกันต่อไปว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้แสวงบุญจากทั่วโลกนับถือไปอีกนาน โกศเก็บกระดูกของเจมส์ เมื่อราวๆปี สองพันสาม โอเดกโกลัน นักสะสมวัตถุโบราณ ได้นำโกศหินปูนเก็บกระดูก ความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร พร้อมกับคำจารึกที่บ่งบอกว่าเป็นบุตรชายของโจเซฟ และน้องชายของพระเยซู มาแสดงต่อสาธารณชน โดยเล่าว่าซื้อมาจากผู้ขายวัตถุโบราณ ในเยรูซาเล็มเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่สงสัยงานจะเข้า เพราะหลังจากนั้นโกลันถูกจับข้อหาปลอมแปลงคำจารึก และมีนักวิชาการส่วนหนึ่งคิดว่ากฎเป็นของปลอม สุดท้ายศาลจึงตัดสินให้เขาพ้นผิดเมื่อปี สองพันสิบสอง แม้เขาจะไม่ได้ปลอมแปลงอะไรเลยสักนิด ทว่ายังไม่มีการยืนยันว่าข้อความดังกล่าวเป็นของจริง แต่หากมันใช่ขึ้นมา หมายความว่าพวกเราอาจจะได้เบาะแสที่เชื่อมโยง และเข้าหาตัวตนของพระเยซูได้อีกนิดแล้ว ส่วนจะจริงเท็จแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ แจกันแห่งพอร์ตแลนด์ ของโบราณนี้ซ่อนความลับเอาไว้มากมายเลยจริงๆ อย่างเช่นแจกันแห่งพอร์ตแลนด์ที่สืบกันเท่าไรก็ไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นคนทำ ใช้เทคนิคอะไร และตกทอดมาถึงทุกวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สองพัน ปีได้ยังไง รู้แต่ว่ามันถูกค้นพบในกรุงโรมเมื่อราวๆศตวรรษที่ สิบหก ก่อนจะถูกขายให้กับดัชเชสแห่งพอร์ตแลนด์ จากนั้นท่านดุกแห่งพอร์ตแลนด์ก็ได้นำไปขายให้กับทางพิพิธภัณฑ์อังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากลักษณะที่โดดเด่นของตัวแจกันที่มีรูปแกะสลักนูนต่ำ แล้วเป็นเรื่องราวของเทพเจ้ากรีก ยิ่งทำให้หลายคนสนใจ และพอมาศึกษากันจริงจัง ก็ต้องทึ่งเข้าไปอีก เนื่องจากมันผลิตด้วยเทคนิคคาเมโอกาสที่หายสาบสูญไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี แม้จะมีคนทำเลียนแบบขึ้นมา หน้าตาเหมือนเป๊ะ แต่วิธีการดังกล่าวก็ยังก๊อปปี้ไม่ได้อยู่ดี หน้ากากหิน ยุคหินใหม่ หน้ากากโบราณอาจไม่ใช่ของแปลก เพราะที่ไหนก็มีเต็มไปหมด แต่ถ้าทำจากหินนี่คงไม่ธรรมดาแล้ว ดูยังไงก็ชวนสงสัยและน่าขนลุกสุดๆ มันถูกค้นพบในพื้นที่ทางตอนใต้ของเวสต์แบงก์บริเวณเทือกเขาฮีบรอน ทำจากหินทรายสีชมพูและเหลือง อายุราว เก้าพัน ปี มีการเจาะดวงตาและปาก พร้อมกับรูสำหรับรอยเชือกให้ผูกติดกับใบหน้า ตรงส่วนของจมูกถูกออกแบบให้โค้งรับกับใบหน้า และเพิ่มความเป็นมนุษย์อีกนิด ด้วยการแกะสลักรูปฟันที่รอบๆปากด้วย ส่วนเหตุผลที่ทำขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ เชื่อกันว่าน่าจะนำไปใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา และสักการะบรรพบุรุษก็ได้ แต่ถ้าเป็นจริง ตอนเอามาใส่คงจะหนักมาก และผิวหน้าคงจะยับยุยี่น่าดูเลยล่ะ พานอันโดแบรนดินี อะไรที่สวยงามมักจะมาพร้อมกับความลับเสมอ อย่างเช่น พานอันโดแบรนดินีที่เราเห็นกันนี่ไงล่ะ โดยมีเป็นคอลเลกชันจำนวน สิบสอง ชิ้น กลางถาดมีรูปปั้นจักรพรรดิสีเงิน ส่วนในกรุไรนูนนั้นเล่าถึงเรื่องราวของจักรพรรดิโรมัน สิบสอง พระองค์ จากความอลังการดาวล้านดวงนี้เอง เลยทำให้มีคนนิยามเอาไว้ว่า เป็นความประทับใจของอิตาลี แต่พอสืบลึกลงไปจริงๆ มันกลับไม่ได้มีกลิ่นอายของศิลปะโรมัน หรืออิตาลีเลยสักนิดเดียว จากการศึกษาคาดว่าพานน่าจะมาทางตอนใต้ของฮอลแลนด์ ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ก่อนตกมาอยู่ในมือของตระกูลอันโดแบรนดินี และแยกย้ายไปอยู่ในมือนักสะสม รวมถึงพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ จะถูกนำกลับมารวมกันอีกครั้ง และจัดแสดงขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในนิวยอร์กในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงต้นปี สองพันสิบแปด ค่ะ รอยบากบนหินแห่งกีซา อียิปต์โบราณนี่มีอะไรให้แปลกใจกันอยู่ตลอด นอกจากพีระมิดที่ทำให้หลายคนเกาหัวกันหลายรอบแล้ว ยังมีรอยบากเป็นเส้นๆ บนหินให้สงสัยกันอีกระลอก โดยมันถูกพบอยู่แถวๆ มหาพีระมิดกีซา ลักษณะเหมือนจะสร้างอะไรสักอย่าง แต่ไม่เสร็จดี อีกอย่างรอยบากที่เนียนกริบขนาดนี้ เขาใช้เครื่องมืออะไรในการทำกันแน่ เมื่อไม่มีหลักฐานดังกล่าว เลยมีคนโยงไปว่าเทคโนโลยีแจ่มๆแบบนี้ต้องมาจากนอกโลกแง่ๆ แต่คุณก็รู้ว่าที่นี่คืออียิปต์ ขนาดพีระมิดใหญ่กว่าตึกก็สร้างมาแล้ว รอยเล็กๆแค่นี้ไม่ขนามือหรอก ส่วนเขาจะใช้อะไรทำ แล้วทำขึ้นมาเพื่ออะไร ตั้งใจหรือไม่ คงต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ หนังสือตู้ยาพิษลับ มองเผินๆก็คงคิดว่าเป็นหนังสือโบราณธรรมดา หากรู้ความลับของมันแล้วจะทึ่ง พอเปิดมาปุ๊บ จะเจอรูปโครงกระดูกแปะเอาไว้ด้านซ้าย ด้านขวาเป็นลิ้นชักเล็กๆ สิบเอ็ด ชั้น แต่ละชั้นจะมีฉลากติดไว้ว่ามันคือยาอะไร มีสรรพคุณอย่างไรบ้าง โดยไม่ได้บอกเพียงแค่คุณสมบัติในการรักษาโรคเท่านั้น ยังบอกถึงความเป็นพิษที่สามารถใช้สังหารผู้คนเอาไว้ด้วย เหตุผลในการสร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ยังไม่มีใครทราบได้ สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นของแพทย์โบราณที่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้พืชสมุนไพร เนื่องจากเป็นธุรกิจที่เสี่ยง เลยต้องทำหน้าตาให้เหมือนหนังสือธรรมดา เพื่อหลบสายตาผู้คนก็ได้ ถึงจะเป็นเรื่องจริง แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เก็บทั้งพิษและยาเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คงอยู่ที่ตัวผู้ใช้แล้วล่ะว่าจะนำไปใช้กันอย่างไร ใบมีดคริสตัล ปกติแล้วอาวุธโบราณที่เราเห็นส่วนใหญ่จะทำจากหิน ไม้ หรือไม่ก็เหล็ก แต่หลังจากการขุดค้นพบสุสานยุคหินในสเปน นักโบราณคดีถึงกับอึ้ง เมื่อได้พบกับอาวุธที่ทำจากคริสตัลใสปิ๊ง ลักษณะคล้ายกริช ตัวใบมีดมีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร และกว้าง ห้าจุดเก้า เซนติเมตร อายุกว่า สามพันห้าร้อย ปี ซึ่งในเคสนี้เป็นใครก็ต้องสงสัย เนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีเหมืองในการสร้างอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆได้ จึงเกิดข้อสันนิษฐานว่าบางทีอาจจะนำเข้ามาจากที่อื่น แต่สิ่งที่ยังชวนงงอยู่เห็นจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้คริสตัลด้วย ทั้งๆที่เหล็กหรือโลหะอื่นๆ ก็มีให้ใช้มากมาย นอกจากนี้เทคนิคที่ใช้ผลิตยังล้ำสมัยไม่แพ้ในปัจจุบันด้วย หรือว่าบางทีในยุคนั้นจะมีวิชาเด็ดๆที่เรายังไม่รู้ซ่อนอยู่กันแน่นะ ของเหลวในกาน้ำอายุ สองพัน ปี จีนเป็นอีกดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่ที่ซ่อนปริศนาเอาไว้มากมาย เมื่อไม่นานมานี้นักโบราณคดีก็ไม่ทำให้เราผิดหวังแต่อย่างใด เนื่องจากมีการค้นพบสุสานโบราณประมาณปลายสมัยราชวงศ์ฉิน หรือต้นยุคราชวงศ์ฮั่น ในมณฑลเหอหนาน และเจอการน้ำสำริดรูปร่างเป็นลำคอหงส์กำลังก้มหน้า พอลองเขย่าเบาๆ ถึงกับสตันกันไปแวบหนึ่ง เพราะในนั้นมีของเหลวปริศนาขุ่นๆสีเหลืองปนน้ำตาล ประมาณ สาม ลิตร นั่นหมายความว่าพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับของเหลวอายุ สองพัน ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีของจีน กล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่พบกาน้ำแบบนี้ ส่วนของแถมด้านในยังไม่รู้แน่ชัด และอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบที่มาที่ไปกันอยู่ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามันคืออะไร คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ